พี่วานจ๋าครับผมเอ็นไปตั้งหน่อยแม่ช่วงนี้นะฮะ
ไปครับผมรถแหกด่านครับ
วันนี้ถามก่อนผู้ชายคนไหนไม่มีเมียขอเสียงดังหน่อยครับพี่ ขวามือขวามือพี่ ซุ่มดูกัญชาเปล่าวะน่ะ
เติม
เฮ้ยขวามือขยับมาให้เพื่อนครับ เออไอ้เหี้ยซุ่มดูกัญชาน่ะชิบหายเอาแล้วมี
โอ้เคย มี
มีสะโบกมีสะโบกไหมเพื่อนขอสะโบกได้ไหม เออ แซวอะไรนะพี่นะอะไรนะ
อะไรนะ
แอบดูแอบดู
แอบดู
เออ ตูดูบางว่ะเฮียของแท้เลยดูน่ะ
เด็ก
เออเอาว่ะเอาว่ะเออ อันนี้ หมู่บ้านไหนครับหมู่บ้านไหนที่ขวามือหมู่บ้านไหนเนาะ หมู่บ้านไหนเนี่ยหมู่บ้านไหนนี่ อะไรนะ อะโทก คนก็โทกโอ้โหของแท้ เฮ้ยอะไรนี่
โอ้น้ำชีวจิต
ว่าแล้ว
40 ดีกรี
แป๊บซี่น้ำขาว
แน่ เพียวๆไปเลยพี่ น้ำไม่ต้องนะเดี๋ยวท้อง
เออเอาเมทอด
ครับ
ก่อน
เอา เป็นยังไง ของแท้เอาแมงทอดมาแมงทอดแมงทอด
แก้มหน่อยไหม
แมงทอดแมงทอดเอาน้ำตุดน้ำตุดแมงทอด
แก้มหน่อยเพื่อนท้องมากเลย โอ้โห นี่อะไรเจ๊เนี่ย เอาเนี่ย
อะไรอีกแล้ว
คุณจะดูดีไหมเนี่ย
เอาให้ครบพี่เอาให้ครบ
โอ้ยขอบคุณครับ แค่ครับ
แก้วสีหวานเลยนะ
เดินเป๋เลยเดินเป๋เลยวันนี้นะ
ไหวเหรียญรอบ
วันนี้มีคนกระโชกไหมครับขอเสียงคนกระโชกหน่อยเว้ย โอ้ ยลงไปตั้งหน่อยแล้วกันนะครับนะ
ครับผม
มอบเพลงนี้กับพี่รุ่นใหญ่เลยแล้วกันนะครับนะครับผมยกเต็มที่ ไปสอนแล้วสิขอเสียงหน่อยว่า อยู่ที่ไหน แต่ความใจผู้รู้ ผมยังพุ่มพวงเธอยังพี่รู้ ไม่ลืม เป็นหนักเป็นหนา สิ่งที่จะพูดมา เรื่องนี้อะไร ไม่คือหรอกน้องแต่เธอละจะลืมคนเก่า ลืมแล้ว ที่เธอเคยสัญญา มองรอ ที่ฉันเจอกันดา จบยามตา อยู่ในระยะเธอมาเรื่องกัน จบยามตา อยู่ในระยะเธอมาเรื่องกัน โอ้โห นะฮะไปตั้งแล้วนะฮะช่วงนี้ไปเหนือกันหน่อยแล้วกันนะพี่ชายจ๋า
ไปเอวเหนือเจ้า
เฮ้ยวันนี้เต้ไอ้จะเพลงไหม จะกินได้ไหมจะกินได้ไหมขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
โอ้
เพื่อนผมด้วยนะ นี่เพิ่งออกมาเลย
ออกมาจากไหน
เอามาจากไหนไม่พูดดีกว่า
จากบ้านจากบ้าน
เอาให้มันหน่อยเอามันหน่อย ได้นะเพื่อนนะจะกินจะกินนะเอา ขอบคุณนะ หายหน่อยเว้ย
ขอเสียงวัยรุ่นมากระโทกหน่อยเว้ยเฮ้ย พาไปเที่ยวเหนือกันหน่อยเว้ย วันนี้ดีใจแล้วคนที่ได้มาเจอเพื่อนเลย
ไปเพื่อนนะ เอาวันนี้เราไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระเฮ้ยอาจจะไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีนะมีเพื่อนที่เชียงใหม่ก็เลยพาไปไหว้พระกันมากมาย แล้วพอไปถึงนะก็ได้เห็นเหมือนกันแล้วบอกให้เรียกตามมา
ไอ้จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจากกินแต่ต้องโตอยู่ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันตัวอะไร เพื่อนบ้านก็บอกว่าอยากกินแล้วก็เลยหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไร
ลงมาโดน ลงมาโดน
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจากกินแต่ต้องโตอยู่ในห้องนอนไอ้เรานั้นไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันตัวอะไร เพื่อนบ้านก็บอกว่าอยากกิน ออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไร
ต้องโตและต้องการลงมาลงกันลงกัน
วันนี้ดีใจมากเลยเพื่อนเลิฟเลยวัยรุ่นเด้อ
นะฮะ ขอบคุณเพื่อนที่มานะครับวันนี้นะฮะ
ขอบคุณเพื่อนมากเลยวันนี้มาเจอกันดีใจมากเลย
เนาะ ได้เนาะเพื่อนเนาะ
ช่วงนี้กำลังมาเลยช่วงนี้
ของแท้เนาะ
เฮ้ยกำลังตึงเลยกำลังเต็มเลยช่วงนี้
ใช่ไหม
กำลังเต็มแบบ ดึงเยอะจัดเลยเต็ม
ด่ามึงเดฟแล้วเนี่ยมึงโดนไปกี่เม็ดเนี่ย
อะไรเนี่ยเอาดีๆ
ไม่ พูดเลยลูกพี่รู้อยู่นะ
โอเค
ใช่
หยอกกันนะครับดีใจมากนะครับที่ได้เจอเพื่อนเลิฟแล้วได้เจอคนบ้านเองดีกว่านะ
ยอม ครับผม ผมก็โทษ
คนกระโถกมันของแท้อยู่นะ
โดนกระแทกไหม
โดนกระแทกนะ
ผมก็โทษใครโดนกระแทกไหมครับ
อย่าเปิดก่อนนะวัยรุ่นอย่าเปิดก่อนนะ
อย่าเปิดนะเปิดระบูดเลย
โบดครับ
เห็นไหมเพื่อนผมสักไปแล้วเจอขวา
ครับ ครับผม
กระโชกไปบับ บับ
เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อน
เนี่ยฮะ วันนี้นะเต็มจริงอะแจ็คจะมาแล้วเพื่อนนะแต่ติดข่าวนิดนึงนะเพื่อนนะผมไม่เลยยองงานเสียยูนะซับกันหน่อย
ครับผม
ซับกับเมลาย เมลายเปิดก่อนได้บูด
ได้ปูดนะครับ
เจอแจ็คนะ
ก็เขาก็บอกอยู่ว่ากระโทกเนี่ยของแท้ของแท้เชื่อโอ้
ของกระโทกของแท้ ของแท้พี่เนาะ แต่ฉันขอเดียวนะเกิดอย่าตีกันเองในวันนี้เด้อ บ้านกระโทกเนาะ
บางกระโทกอย่าตีกันเองแค่นั้นก็พอ
ฉัน เขียนเพลงนี่ให้คนโคราชแล้วนะ ของแท้นี่คือว่าของแท้นะ
เอากระโทกไว้ให้กระแทกอย่างเดียวพอแล้วนะ
ใช่เนาะ
เอาขอบคุณเพื่อนเลิฟมากครับวันนี้
โอเคขอบคุณแจ้ด้วยครับ เยี่ยม
ขออนุญาตร้องเพลงเขมรสักเพลงแล้วกันครับผมนะฮะ
เพลงอะไรวะ
ผมร้องเพลงเขมรไม่ค่อยเป็นอะไรทีเนี้ย
อ๋อ ของอาจารย์รักของเคย
ร้องของคอยร้องเลยอะคุยครับ
รักของคอยได้ช่วงนี้
ใครยังโสดขอเสียงหน่อย